่สตเว็บเว็บเว็บสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายดีแล้วรับหน้าที่เอาลานอีกแล้วพี่น้องวันนี้ยิ้มมาดยเพื่อนมักแมงเชื่อได้ดีนะแต่กวน้องชมเพื่อนไม่ค่อยมักยิ้มไหนสีมืดๆเนาะมาชม รับหน้าที่เอาลานอีกแล้วตะดำนอนเอ้ยตะดำเพิ่นนอนอยู่บ่แม่เจ้าเฮ็ดหยังคือมาฝากลูกไว้ฮะบ่บ่เอ้ยตะเฮมน้อยนี่สิตะเฮมน้อยตสุก้นี่นยามนีคือสิสุก้แหละอนขนาดนี้คือสิสุก้แหละพี่น้องเมนั่นแหละเนาะสุกแล้วเจ้าไปบอกแม่เจ้าเด้อว่าว่าแม่น้องแม่เอ้ยตะดแซวพ่อเจ้าเด้อ เอ้ยแม่เพิ่นจะเค็ดเบียกอีสักเนาะมาฝากลูกไว้แล้วหนึ่งเข่าแล้วก้อยขนา่งเข่าได้อยู่จ้ะก้อยเข่าให้ล,ลูก่นนั้แต่เบ,บิ่งนี่เนาะกำลังสีเกลือเข่าได้ด้วยหน่อยไอ้นี่โมเมนต์แม่แลามาฝากไว้พี่น้องเลยเมียเบาเสียงเมื่อเบิ่งสีหายเมียเบาเสียงไงแล้วไปสะผมเนาะเราก็เลยมาฝากหลานไว้ไ<ม>ฝากต่อ,อ,ตอป้ามุนป้ามุนเนี่ยฝากน้ำเมียเบาเสียง เมียบอเสียงกับไปทุล่ะกับมาฝากแมวเชิอบอกสายฝากบ่อดอืมเนี่ยอืมอืบอสบายดีลืมสบายดีพี่น้องโดยสบายดีเด้อ <c oughs> พี่น้องเฮ้สบายดีตอนแรงๆคือเก้าเมื่อนี้คันตอนถ้ามามารับเอาลานแบบนี้เนีย่ยแสดงว่าตอนแรงๆเงพราะว่าแม่เพื่อนเนียุ่งตอนแรงๆเงนาะก็คือหนึ่งเข่าหนึ่งน้าเตรียมเครื่องครองกินให้พอเพิ่มเพื่อนเละแม่นบ่ ก็คขอองกินลาวเนาะองกินลาวก็ดูกลาวันแหละพอเพิ่มลาวก็คือสิกินอยู่ข้างนอกลมเย็นมานี่ตอนแรกลมเย็นที่้องเลยมีลมแล้วไอ้คอปเตอร์บิดอูนองนะลูกบิดอูนองแน่น้องเชยยังนอนอยู่ไี่เองเลยนะโดยอังสีมันเมื่อตาเปลี่ยนมุมกันอู้ลุงจอยก็ใส่บุใส่ขัดเสื่อเห็นแต่กระดูกคขาดยปกันนั่งมีดอยู่โดยโอ้ย โอ้ยมืดคือเก่าเนาะคนมืดดีได้สบัยดีมาชมเนาะนี่เนาะคนมืดคือเก่ามืดคือเก่าเป็นไรเออรู้สึกว่ามีสีสันขึ้นมาเนาะเมื่อกี้นี่มืดอึคืออยู่นะชมนะน้องเฮิร์มน้องเฮิร์มน้อยจะเอ๋ ปจากบริษัทห้องการอากาศห้อนขนาดนี้บ่เฮิ่มเลยนาะขนาดนี้บ่เฮิร์มเลยสุกแล้วจะบ่เฮิ่มแล้วเซลฟ์หอน้องเน่กันบอกเอิญอยู่แม่นะแม่มุนเอ้ยเอาถือทิมอีกเด้อเขุณป้าได้ขุณป้าแล้วขุณป้าใจอีกแล้วสาวทิมห้าวัยนั้แม่ตาดำเด้อหัวเด้อละก็หัวแม่มีแต่ห้อยหมดครบห้อยงครบจะได้เอื้อยตื่นมาเนี่ยเอื้อยห่วงเนี่ยเนี่ยเอื้อยบมวยอุ้มเนี่ยเนาะ เพิ uncles, ่นบ่ค่อยให้อุ้มน้องเลยพี่น้องเอลยยังบ่ตื่นยังบ่ตื่นถูกเอ้อบิวกระดินนี่น้ำพอตู้ไม่ตู้เราอยู่เนาะเมื่อกี้นี่แม่์เราโทรมาเมื่อกี้นี่เนาะแม่โทรมาพอดีแม่์เชือกันเลยเอาโทรศัพท์ไปให้เพิ่นคุยเนาะเพิ่นก็ลืมแม่เพิ่นเลยไปลายมือไปลายมือลืมแม่แล้วเนาะตาด้ว้เมย์ตาดามนะชมเออเออลืมแมยว่าที่จะเดี๋ยวลืนี่สินลืมพอยด้ไนี่ โดยเพื่อจะเร่มพ่อเนี่ยมเร่มรักเม่พ่อพ่อจะไปเรื่อยไปไข้างนอกบ่อยออาออาเบอร์คัตเิเยอะดิาผัดอะไรนะเราแต่ละคนนะคืออะไรแค่ห่อยพีน้องเยเนาะหัวเปียกหัวเปียกพวกนี้ยัวเล็กน้อยหัวพงไปมาเออเบลมาอลบอกเออเอ้ยไปเอาน้องไหมเ้เมยไหมดูน้องแล้วกตึ้งตึ้มเออเดเบไปเนบลมัดินแนปลาลุงแห่งกินหอนเนาะ มีเอฟซีลายท่านพี่น้องเอ้ยหายไปไายเอ้ยบิวแน่เหเนาะโดยแต่ว่าเล่ากับบุค่อยออกมาข้างนอกได้แล้วมีแต่อยู่ข้างในเฮือนเนาะเพราะว่ามันฮอตเน่นตอนแรกที่จะออกมาข้างนอกโดยเพราะว่าตอนแรกเราก็ออกมานั่งเด่นฮู้ดเน่นเลยโย่แมนอือแมนอยู่แมนบ่แมนบ่ขนาดเนี่ยก็ได้น้อยก็ไม่ใส่เสื้อบางๆตัวจิ๋วจิ้วนี่ อือ้ยบอกแม่เฮ็ดข้าวมาให้กินเด้อนี่นี่หิวแล้วอื้อด้ยหิวข้าวบ่โด้แค่ไหนตอนหิวข้าวบ่บอกพ่อเฮือมบ่พ่อเฮือมจะสิเดินทางนด้บ่หู้ยพ่อเฮือมจะเดินทางอีเด้อบ่เออเออขนาดเนาะพูดจักเดี๋ยดีเดี๋ยวดีเน่ะเออเขนาดโอ้ยโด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 ยไอเตอร์สบายดีปะลูกลูกสบายดีด้ยบิดอูน้องเชิญหน่อเด้อบิดอีบิดอูบิดอี บิดอูน้องแน่กล้วยอูน้องแน่อาบไปน้ามันห่อนเนาะมึงเนี่ยน่องเตอร์อาบน้าสามรอบแล้วมึอนี่น่ะในอ่างหันเพิ่นชิบวสบายน้องให้เลยน้องนี่ให้เลยได้ไเมย์นะได้เมย์นะไอ้ตาไอ้ตากามาไอ้ซิมกาม่าน่ะมีแต่น้องเซอร์อะไรยังบ่ตื่น เนาะแต่ก้าหามงเนี่ยแม่ป้อนข่าวตอนนี้ยังเลยเวลาอลไน้องเค่อนจะกินข่าวแล้วแม่เอ้ยฮาเดี๋ยวน้องสบายดีตาสบายดีไปลุงหนโดยอืออ่ายังหนึ่งข่าวโยเออไปไปไปเต็มที่ลูตามสบายซะ จัดไปเหรอจัดไปเตรียมสบายเลยเดี๋ยวาจับแก้มน้องหนูอย่าจับแก้มน้องน้องกินเข่าปวดเสียบนะเตรียมสบายเลยตอนตะรายังมุดตื่นนี่จ้าหน้ยตะราตื่นเนี่ยห่วงแม่ได้บ่หายอุ้มได้เฮ่อไปซิมเมื่อตัวไปทิมเมื่อแหละโอ้เย็นแน่พี่น้องเลยเนาะตอนเริ่แรกนี่มีลมแล้ววันนี้เนาะเมื่อตอนเว้นหนีบ

จใหไงนอนจ้ะจุบไ่นอนจใหไ่นอนนั่งน้องให้เลยห็นบอกน้องให้เลยน้องเอิดไอเตอร์ว่นะไอเตอร์น้องเอิดดะเด็ดต้วยิงถึงตานะฮะดยิ้งาเลยยิงถึงตานะมึงเนี่ยพันนอนไมีแต่มดคบพันนอนนี่มดแดน่อยนมดแดงน่อยคบพ่นนองเลยเออ้เด้เดอยทานเด เราอยทางนี่มาแล้วเมมาแล้วจัมเล้วะจัมเนี่ะเะ็กกินจ๊อไอ้ต่านี่เวลาน้องกินข่าวอะไรนี่ไม่อยากงายหน้องกินข่าวได้เพื่นมาแล้วเมมาแล้วว่าอยู่ให้อันแมแค่เปรวอยู่มาถิ่มต่อๆกันไหวปะมาจบไม่มาเล่นหนองกินข่าวได้อันนี้ไหนไหน

Nhưng mà mẹ ôm non, ừ. là... non này mà đây này, ừ. chỏ đúng không, chỏ nó chỏ nó, cay ừ. ừ. okay, okay. okay. cay <laughs> con yên con yên con nhóc ngồi giền, mì may nô nhóc đang xem đường nè, ừ. đường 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 đưng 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 đường đưng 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 ơ à, ta làm nhầy tươi lèo, xộm nhầy tươi lèo con nói con này nhau nhau <laughs> thả mấy tao vào nó nhanh đi, nó ăn chụm nó ăn chụm mình đấy thấy xộm nhầy đó chứ ha đồ ôi, phải con bác được với nhau con đó đồ nghe mà không nhung nhung là nhung bảo cường, mẹ biểu một, mụt tìm tù rơi, mụt đèn nói phải rồi โอ้จะเอาบัตรมาทาเลยดืบไปเนาะสิยังติดครบนะเอาบัตรทาเลยัตรทาเลยจะบ่าคันไอ้เจ้ว่า,า,าขันบาไมสิเก่าคนโบ้ต้อ,อ,ขอ,ขอขงเกา้นกาน้องเก่าขึ้นได้เปนสิเก่าเลยเันสิเก่าน้องนะโอ้อยากข่าวบเข่ายาังโมเย็นเนาะแม่็เห็ดฮอทอนเติมเตมเติมเตมกินอะไร็แม่ะตเเออบัดดูเห็น,นเข่าก็อยากกินไม่ได้ดูคนตืันเมนบืน ร่มมันนี่ใครแน่มันนี่ใครแน่ใครแน่ส่งเอฟซีว่าว่าปีก้อนๆนี่ห่อนแบบซ่อมตกนรกเลยวะปีนี่นี่ตกเลยเหรอไม่ได้เมนซ่อมตัวพี่เหรอตกคากันแตกคากหาไปทิมกันมาเลยทิมนี่พาน้องไปดินแน่กำลังตื่นนอนใหม่เลยบิวนะเลยบิวขี้โค้กมันอ๋อเลยบิวปีกอบตู้ไปเที่ยวเลย เอ้เต้นก็มาเลอ้เต้นชผมอืออ้ก้ย่เ่ครีมมาเลยมาแต่เฮียนนะบ่ครีมหันปุ้งเลยปุ้ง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 ปุ้ปุ้งพ่อจะไปจะไปตอนไหนดเจ็บเสียผ่า เป็นหปิ่วได้ไงเออเอาในยินแม่เปียวมาเพราะน้องเสือไม่ได้ไปพราะน้องเพิ่มมามาเลงเอ้า๊คมาเล้งมาเจว่าคุยกันมันพระฮัทว่ะนะเป็นพระฮัทอือมาเล้งพูดกับพระฮัทเพื่นคุยกันไว้แล้วเนาะแม่เปียวมาถามว่าลูกเพิ่มนี่ยเตรียมคลองเนี่ยเราต้องไปเพื่อทำการบวชคลองเสือมาเล้งว่าไปแม่ช่วยยังไม่ได้จักว่ะเพราะว่าในยินเพิ่อนว่าว่ามาเล้งมันพูดกับพระฮัทว่ะแม่เปียวว่าไปมาเลงบ่เพิ่มน้อย เอาไปฮารดก่าไปนั่งกนว่าเอาไปจ้าติพ่อเตรียมเครื่องไว้ไวแท้เุดผ้าเอาไปแน่ผ้าว่าผ้าว่าผ้าไปบอกแม่อ้นอยู่เมื่อกี้นี่ว่าขนาดเมื่อไหรเครื่องคั่วไปนะมากแค่เดียวนี่เงเครื่องคั่วเต็มเลยเหมือนนะพอดี้ได้เอาจะเอารถคิปล้อไปเอาคนเครื่องคั่วใช่หรอ่จะมีเอสซีเม้นเอามาคิปล้อแล้วก ตั et, oh, ้งเล่ก yeah. yeah. no. Am mm ี hmm. ่ดอกบอสโอ้ประถมแล้วเนาะมึงกินอย่างสบายเพลินเห็นปะเพราะว่าอันนี้มึงกินนี่เท่ากับหยิบันอันนี้มารีอยู่กันดอหักแม่ก็วิวนี่บอสคือแม่แม่โอ๊ตบเลยวะเดินนอนน้ำกันเดินอนน้ำกันไงกันนอนออกคนนึงทานเอพี่ดอกมารีว่าดอกกับดอกแม่เอออยู่นีอยู่กำกำว่ากำกำแข้งแล้วขกเดี๋ยวไปแบบว่าลำคุ้อยู่นะอู้วววเป็นสียานแท้เนาะ พีโดกว่ายเลืมถามเมื่อกี้แล้วโทรมาอยู่สามวเฟินเพิ่นเนาะเอาไปแจเลยบอกเมนเชื่ลืมพราะเห็นแล้วบ่านคิดอยู่เลยเจ้าเนี่ยเาไปเด็ฟันอิงก้อใแม่เพลินเลยนโอ้ยย่านเลยบอกบอกคอจ้ะเนะบอกคอจ้ะเนี่ยแลวังเนอรฉันบอกพีพีซาวกำแข็งเดินปั๊มเลยไปจ้งวันนี้ลุงเงาปั๊มปั๊มเลยมาใกล้มาใกล้นะพีพีาลกันเลยลุงเงมปั๊มเล้นะเราเราเราเฉมได้เนาะ ไม่ได้คือแม่วิวได้แม่วิวยันห้องอยู่เนาะเฮ้ยไม่เจอตรงเงาเออมีอั้มไหมสิบอกค้ากับอั้มเ่ยานเนอาไปติย่าหน่อยเนาะนอนตั้งทิ้งตั้งแดนจะเป็นที่ไหนเนาะแบบเออบูเสื้อกับพู้เสื้อได้พี่น้องเลยอ่ากินบ้าบัเนี่ยค่าพี่นี้องจ้าจ้าจ้ากินข้าวให้นึกว่าเอาเอาอยู่กันเอาลานแบบนี้เนี่ยคือจะเป็นยามแรงว่ะเพราะว่าแม่เพป็นเนี่ยคือสีกระุ๊กกุ๊กอ่ะยามแรงไงใส่ใส่สมัยไงน่ะ

มาเห็นกล้องไหมันเองโดยกินนดเชิญแซ่บนดเอ้ยมูกินข่าวบ่อยนะเชิญแซ่บนูเอ้าเสียงนังหนุ่มนี่เนี่เลยพี่กาก็นี่เลยกินมะข่าวมนอกินบะกินบะนอนปากแขกอยู่ข่าวงอื้อมาหนีข่าวเอื้อแซ่บบ่แซ่บอนี่ข่าวก็นี่และ ตงพักกันจียห่าง่ได้เอาแัะแฉะก็อยาบอกจะบอกเอาใจลเขียนลยกับมาให้เราคุณนอนหรอเโหนุ่มเก็บใหญ่งไงนะไงว่าพ่อหน้าเจ้าได้ยินเสียงนี่ได้ไหมแม่พีมูนั่งน่ะีนะเฮ้อเพื่อเห็นตัวเองกินข้าวเฮ้ออเออเอออันนี้จะนอนหากระตือนันอีกอ่ะไปไปดูไวนะไปิวไปยูคนเดียวละอเออนามาดินพี่หน้กับมาเนาเปคยติดมูเป็น มาญาตินะเวลามาทั้งนี้หนูแเสียงกกวเจ้าเป็นยังสญาแล้วยูคนเดียวแล้ไม่ตู่ดีกลัวเราราชมมานนิไม่แต่มาชมน้อยนมาอะไรเนาะมคเขียนีอะแ่บะกินบะน้ีชมปะไปกินหนึ่งมาเอ้น้ำป่าเข้าไปเบาเบ้อแยบแบแว แช่แล้วเฉ็บเซ่บอกน้องชมแช่ดแ้วแ่ดโดยเดี๋ยวเพิ่งเดือไอตาเอามันึ่งมากินจะบายดีเออกดกดหาไอเะยเหรอนั่งกัเสื้อหรอจะได้มอนส่งออกนะขาส่งกวาออก ตั้งแ่บไปเดยกินมะขามน่องกินมะอู้อูอูกินไหมกินมะขามนองไ่กินข่าวปันใดเลยคกินไหมมาไหมเฮ้ยว่กินว่กินกินอกินน้ำปลาด้ยอากินน้ำปลาโอ้ยเตอร์ีสิตึ้งสดตึ๊ดตึ้กนปึ๊ดกินมนเห็นน้องกินตลาำกามากินบันไอตาไอเตอร์ก็มากินคือกันป้ากินน้ำกันป้ากินน้ำกันโอมีกหากระตแน่นองมีเนาะ สภาพเจ๊แบบนี้นี่มันตื้นหากระตื้นนี่ยเมื่อดินน้ำเแบบเดียวก็ในไอตาตั้ง่าไรรอจดินแตน้ำนกิ้งหมให่ย่เลย่แม่นนะอิ่มเดีบอกร้อมน่อยนี่บกกินบอกระเอาข้าวไรส่กระบอกมังแักอึบจัก่เออวันนี้เนาหืมอึบินเอาเอง ม่ว่ายานใานันติมันมีน้ำมันบัวลายมันแต่มันมันเดืองอยู่แล้วนะเออเดืองบ่มากมาอเอือได้มือนั่นยังอันกินภักบ่เป็นภักบ่มันน่ะมีอย่างที่ร่วมกันมุกยันว่ามือนั่นเป็นภักบ่คือซียังสีเคียวเคียวบ่อยอืมกันเป็นภักเลยคือจะกินลายเพื่อกินบัลายก็ได้เพื่อนฉีญ่บ่ทานเอื้อยเนาะมัมลูกมัมมัมโอ้ตัวมัมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไม่มีนะ ยานํามีกินข้าเม็ดก็ได้ยา่อกินเยอะแต่าวบใส่ใม่ล้วจะเผื่อไม้ใม่แล้กินไป่าทีน่ได้หมเออล่บข้าวลำบากค่อยเห็ดอะดิี่ขามานมีหงงจะกินเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่ยชัยยาชันะสุไม่ใช่ผาเดนก่อนกินยาชยยัแล้วเอาปากรำรำรำชยเาไกินตดบ้างวยเดืนที่สงกอนไนี้ปอไ่างน ตอนแรกแล้วเริ่มตื่นเต้นนับการกินวะเริ่มน้อยเนาะเออเออโดยโดยว่าเป็นแท้ดีว่าเป็นแท้ดมากินกระมูกใช่ได้กินขขาวนะเพื่อนไม่ได้กินผู้เดียวเลยถ้ากินกระมูกเลยกินหลายนั่งชมยันหมูหย่านกินเนาะใช่น้่งชืหมูมากินบ้างจ้ะใหญ่ป่ะกินบ้างผูกข้ากันไปปีนรถไทยเพื่อนรถไทยสิลป์ลมะ แน่ป yeah, like. hmm. hmm. ้ากินข่าเบิดป้าเพื่อนเพื <c oughs> <c oughs> <c oughs> ่อนจะกินข่าวันนี้ใล้ป้าเข้าไปเอาให้ไหมเด้อป้าเข่าไปให้ไหมสบายดีกิมโดยหัวหกแค่หัวหกแค่ตัดผมมาเลยไม่แต่คนผมนานาได้ว่านี่นะเฮือนี่นะว่าเาเรื่องผมนะผมกับคิ้วนะนี่กับมึงเนี่ยอีป คิ้วกระผมเนี่ยว่าไม่ได้อึดน้อชมเนาะอันนี้จ้ะเออโดยมีอยู่เจ้ากันเนาะมีอยู่วยหายแล้วหายแล้อโอ้ยหายแล้วโดยต้องเชิอกินข่าวุ๊ดูบ่ามาแม่ป้อนใช่ไหมไปเซ่ป้าป้อนข่าวร่วนกันป่ะให้ป้าเอาใส่ซอสมาหายเด้อกินข่าวหุงกับซอสน้ำซอสชิซือมีน้ำกินมาหนิก็มีกินเข่าก็ยังจะมีมี ไเบกินักนไดนกับยังชอนี่แล้วก็ใบเกลืออืมบัดกับอันกับสิ้นกับหมูก็ยังบ่ค่อยกินบบโดยดูประตูถามาสักยาไีอ่ะอเตโอ้เป็นอย่างอีกคือว่าเห็นกันดูดียูประตูถามาสักยาพอพอไอเตอลุงจอยุนทวเหนอนะพ่อเป็นยังไงเปข่พ่อเป็นยังประตูถาวมาสักยานะ Bên, bên khay. À, phiền cái chú đật lật. Khay, khay bên chứ, khay khay chứ đây này đó. Bó ở dưỡng lắm, bó gà dưỡng lắm, sắc Đúng là, là no khuôn phải nhạt đó. Khuôn phải nhạt phải nhau đó chú. Nóng núi, bây bây vô bây Nóng chơi. Hãy nóng chơi dạng lắm, bây bây nó còn bây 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 con, <please> <laughs> bây Ơi, nó <laughs> hết gần như là lát vào yoga nào mọi người đã nhu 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 bên nhu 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 Cái nhu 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 ลูกหลานจนจื้อได้เลยพูตู้มาซักด้วยล่ะลูกหลาน่าตแตกเซยวไปดิแตกเลีทีหน่อยดิอ่าเชิกับา่านนะพี่ดูอุ้มมาพี่มาเบิ่งนลุงจอยสักจุกพี่ห้องเชียแล้ว่าญานอ๋อแผลประจำบ้านทามพี่น้องเลยนี่นะ ถูกน้องเชอร์านบอกให้มาเบิ่งใกล้ๆกับผมาแน่เพื่อนในเถะเนาะว้าลุงโอยจัดไปชองเข็มนี่เนาะมน่าจะพานอ่อนวันหนึ่งนะเพื่อนประเทศในหมดเออมองอู้ใช่ไหมถึงหัวก็เป็นอู้ถือประตูเนาะอะไปสิป้อนข่าวน้องเชอกับบัลเมับบัลเดปอนใช่ไหมป้าไปสิป้อนแม่ผู้ื่อไหร่ลูกหลานย่านโอ้ ยาติมาจากเบิงญาตเนี่ยอยากกินขนมลายเด้อให้กินขนมลายอะไรแบบนี้เลยให้กินขนมลายอะไรักให้กินขนมลายอะไรชักยาเราบอกมาแม่เชื่อกระชิคอตัไปป้อนเข่าลองเชื่อพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นอยากกินเข่าคอตัวกก็โตไปป้อนเข่าป้อนน้ำเพิ่นได้วันนี้ไข่บอเป็นโรคเป็นไพ่ตลอดดอกตรงจอยเขาเลย จักปีนี้สิรอดเดบอได้พี่น้องเลยเห็ดหน้าได้เดบอได้เนาะเพราะว่าผมมีคนเห็ดหน้าถ่ายหน้าได้ปีนี้พ่อช่วยกับไปเวียกเพิ่นใครแน่พี่วางหลังนี่พี่วางเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่านี่หลายบ่เกี่ยวเข่าเอาเยอะเลยว่ะแมนอยู่นาะใครแน่แมนคมแล้วปะโดยโอเคเนาะแม่พี่น้องแม่ช่วกับคอโตแล้วเนาะก้อนเข่าสาวตาดำกันมาเด้อมาเด้อ ไปทีมพานอ้องมาหนออพี่ปะลาแรวเพื่อนพี่น,อนอ้องนาอพ่อๆกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปเด,าด,าดา้อเด้อสบายดีเบอร์สุข,ขสุขคนนะสบายดีไอซิมโดยไปเอาน้องออกมาดุมาป้อนขา้าว